ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์สาวราศีมิถุน น่ารักน่ารักได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ราศีมิถุน ด้านการงาน ช่วงนี้คนที่ทำงานอิสระมีงานส่วนตัว หรือเป็นจิตรกรศิลปินต่างๆ และเกี่ยวข้องกับความสวยความงาม จะมีคนรู้จักคุณมากขึ้น และยอดขายของคุณจะเพิ่มขึ้นนะคะ ด้านการเงิน คุณอาจจะมีโชคลาภและได้เงินก้อนใหญ่จากความสามารถของตัวเอง ซึ่งเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่คุณไม่มีความขัดสน หมั่นทำทานเพื่อสร้างบารมีด้วยนะคะ ด้านความรัก มีเกณฑ์จะได้ถูกขอแต่งงาน และสมหวังในทุกเรื่องที่คุณขอไว้ ส่วนคนโสดอาจจะเริ่มมีคนเข้ามาให้ศึกษาดูใจ แต่ยังไม่เป็นที่ถูกใจมากนักค่ะ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์รตีเปิดดวง สี่จี ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ สอบถามโทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง ศูนย์ สอง สาม สี่ หรือ add line id at PRvariety.